อ่ะโอเคนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย
แล้วเมื่อกี้เปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่เล่มนั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ใช่เหรอ
วันนี้นะคะเราจะขึ้นกันนะคะในเรื่องของสระอูนะคะอ่านักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นให้เด็กเปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบหก ได้เลยค่ะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ มีเลขอะไรเอ่ย เลขสองไทยและก็เลขหกไทยนะคะ อ่าเขียนลงไป เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตชูหน้าจอนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะเปิดหรือยังคะ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบหก ก่อนนะคะ นักเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นในเรื่องของสระอูนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสระอะไรไปคะ เมื่อเมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องสระอะไรไปเอ่ย
เบอร์แปด
เราเรียนกันไปนะคะ ในเรื่องของสระอีใช่ไหมคะ เราเรียนสระมาทั้งหมดกี่ตัวแล้วเอ่ย
แต่วู
สองตัวนะคะ สระอาและก็สระอีนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของสระอูนะคะ ซึ่งเป็นสระเสียงยาวตัวที่สามที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นเอง อ่านักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณแอจะเริ่มสอนเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของสระอูนะคะ วันนี้นะคะคุณแอดมีนิทานมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เป็นนิทานที่มีแต่ละลูกที่มีคำนะคะ ที่ผสมด้วยสระอูเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณแอดจะมาเล่านิทานให้นักเรียนฟังนะคะ ในเรื่องของแม่ปูกับลูกปูนั่นเอง พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังนะคะ อ่าถ้าใครพร้อมแล้วทำท่าโอเค พร้อมที่จะฟังนิทานแล้วทำท่าโอเคค่ะ นิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้คุณแม่มีเนื้อเรื่องมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เช้าวันหนึ่ง แม่ปูพาลูกปูเดินหาอาหารอยู่บนเลน แม่ปูเห็นลูกปูเดินคดไปคดมา แม่ปูไม่ชอบที่เห็นลูกปูเดินอย่างนั้น แม่ปูจึงเดินเป็นตัวอย่างให้ลูกปูดู ลูกปูดูแม่เดินอย่างไม่กระพริบตา แล้วพูดว่า แม่ก็เดินคดไปคดมาเหมือนกันนี่จ๊ะ แม่ปูจึงรู้ตัวว่าตนเองก็เดินไม่ตรงเช่นเดียวกัน มันรู้สึกละอายใจมาก อ่ะจบแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปู นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้เกี่ยวกับอะไรลูก เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับการทำตัวใช่ไหมคะ เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะอ่ะในนิทานเรื่องนี้นะคะ เขาเปรียบเทียบระหว่างแม่ปูกับลูกปูใช่ไหมลูก ที่ลูกปูเดินคดนะคะ ก็เดินมาตามอะไรคะ ตามแบบตัวอย่างของแม่ปูนั่นเองนะคะอ่ะคุณแม่ถามนักเรียนต่อนะคะ ลูกปูในเรื่องนี้เดินยังไงลูก ลูกปูในเรื่องนี้เดินยังไงคะ ท่าเดินของเขาเดินยังไงเอ่ย
เป็น
เดินอะไรคะ คดไปคดมานั่นเองใช่ไหมคะ
ให้คนมาคนไป
อืม อ่านี่ก็คือนิทานนะคะ ในเรื่องแม่ปูกับลูกปู อ่าเด็กๆลองมาสังเกตช่วยคุณแนทสิคะว่าในนิทานเรื่องนี้นะคะ มีคำใดที่ประสมด้วยสระอูบ้าง อ่านักเรียนดูนะคะ
รออู
อ่าดูบรรทัดแรกนะคะ คำแรกเลยนั่นก็คือคำว่าปูนะคะ คำที่สองคำว่าอะไรลูก
ปออูปู
ลูกนะคะ
ล
คำไหนมีสูระอูอีก
ก
คำว่าอยู่
ยู
คำว่าปู
ปู
มีอีกไหมคะ คำว่าด
โลู ดูปู
คำว่าพูด คำว่ารู
ปู้
นะคะอ่ะคำที่คุณแอนยกตัวอย่างนะคะ มาเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นคำที่ประสมด้วยสระอูนะคะ ที่นำมาแต่งเป็นนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปูนั่นเองอ่ะหลังจากที่เราฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของสระอูกันบ้างนะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ ดูในหนังสือเรียนของตัวเองเลยนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ สระอูนะคะ เขาบอกว่าสระอูเนี่ยเป็นสระเสียงยาว ไหนนักเรียนลองออกเสียงอูสิคะ ไม่ต้องเปิดไมโครโฟนนะคะ อู อ่านักเรียนจะสังเกตนะคะ เห็นว่าเวลานักเรียนออกเสียงอูเนี่ยนะคะ ปากของนักเรียนจะอะไรคะ จะหุบอู จะหุบแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเสียงที่เปล่งออกมานะคะ มันจะเป็นเสียงที่ลากยาวนะคะ ดังนั้นนะคะ สระอูเนี่ยจึงเป็นสระเสียงยาวนั่นเอง ต่อมานะคะ เขาบอกว่าสระอูเนี่ยจะนิยมเขียนไว้ด้านล่างพยัญชนะต้นนะคะเด็กๆ เช่นคำว่าคู คำว่าดู คำว่าจู สระอูนำไปเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นได้ไหมคะ นำไปเขียนไว้ข้างบนได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ต้องเขียนไว้ข้างล่าง
สระอูนะคะจะเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นเท่านั้น
ไว้ข้างล่าง
โอเค
ไม่
ต่อมานะคะนักเรียนถ้าในกรณีนะคะที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เราจะเขียนสระอูนะคะ ไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สอง อ่ะคุณแอทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าในกรณีที่สองนะคะ ในกรณีที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ เขาจะนิยมเขียนสระอูนะคะ ไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองนั่นเอง เช่นคำว่าอะไรลูก เช่นคำว่าครูนะคะ คอ รอ อู ครู คำว่าอะไรอีก คำว่าตรูนะคะ เช้าตรูเช้าตรูนะคะ ตอ รอ อู ตรูไม้เอก ตรูนะคะ นี่คือการยกตัวอย่างนะคะ คำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ สองตัวควบกันนั่นเอง สระอูนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะลูกนะ จะอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ ต่อมา ถ้าเป็นในกรณีที่สามล่ะคะ ถ้าเป็นในกรณีที่มีตัวพยัญชนะต้นด้วย และก็มีตัวสะกดด้วย อ่าเดี๋ยวคุณแนทจะยกตัวอย่างนะคะ ไปทีละตัวอย่างเนาะ ขออนุญาตใช้สไลด์ในการเขียนนะคะ อ่าคุณแนทยกตัวอย่างในกรณีนะคะ ที่มีพยัญชนะต้นหนึ่งตัวนะคะ และก็ผสมด้วยสระอู และก็ตามด้วยตัวสะกด อ่านักเรียนมาดูนะ คุณแนทยกตัวอย่างนะคะคำว่าพูด พออูดอพูด เห็นไหมคะ ตัวพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะนักเรียน ตัวพอพานพอใช่ไหมคะ และก็ผสมด้วยสระอูนะคะ ตามด้วยดอเด็กดอที่เป็นตัวสะกดนะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ในกรณีอะไรคะ ในกรณีที่มีพยัญชนะต้นตัวเดียวเท่านั้นนะคะ สระอูจะอยู่ด้านล่างพยัญชนะต้นนะคะ และก็ตามด้วยตัวสะกด ต่อมาคุณนายกตัวอย่างอีกนะคะ คุณแนทจะยกตัวอย่างคำนะคะ นักเรียนที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ผสมด้วยสระอู และก็ตามด้วยตัวสะกดนะคะ คุณแนทยกตัวอย่างเช่นคำว่าปลูกนะคะ ปลออูกอปลูก เด็กๆสังเกตเห็นว่าอะไรคะ สระอูจะอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองเห็นไหมคะ ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราเจอคำที่ผสมด้วยสระอู นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยนะคะ คำไหนที่มีพยัญชนะต้นสองตัว สระอูจะอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สอง ไม่ว่าคำนั้นจะมีตัวสะกดหรือว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ ในกรณีที่สองนะคะ สระอูจะอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่มีพยัญชนะต้นหนึ่งตัว ไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือว่าไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ นี่ก็คือกฎของสระอูนะลูกนะ อ่ะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าสระอูเนี่ยเขามีกฎนะคะในการใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนสระอูกันบ้างนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆดูในหน้าจอเลย
โลตัส โลตัส
อ่ะนักเรียนดูในหน้าจอเลยนะคะ ของนักเรียนนะคะจะอยู่ในหน้าที่
ดู
ยี่สิบหก เหมือนเดิมนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะวิธีการเขียนสระอูที่ถูกต้องนะคะอันดับแรกเลยเราต้องทำอะไรก่อนลูกเราต้องม้วนหัวเขาก่อนใช่ไหมคะดูตามตัวเลขเลยนะคะสเต็ปการเขียนสระอูนะคะนั่นก็คือการม้วนหัว และก็โค้งลงมานะคะจากนั้นลากเป็นเส้นตรงนะคะ ขีดไปทางด้านขวาและก็ขีดเส้นตรงขึ้นลงไป สระอูจะคล้ายๆตัวอะไรคะนักเรียนจะคล้ายๆตัวบอใบไม้เล็กเห็นไหมคะ อ่าเวลานักเรียนเขียนนะคะนักเรียนต้องเขียนวิธีการเขียนสระอูนะคะให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะคำที่สะกดด้วยสระอูกันนะคะเวลาที่นักเรียนอ่านตามนะคะนักเรียนไม่ต้องเปิดไมโครโฟนนะคะสามารถอ่านออกเสียงที่บ้านของตัวเองได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะดูนะดูปากนะคะว่าใครไม่ออกเสียงตามคุณครูดังนั้นนะคะเวลาที่คุณครูสอนข้อตกลงเราเหมือนเดิมห้ามเปิดไมโครโฟนและก็ห้ามพูดแทรกคุณครูขึ้นมานะคะเพราะว่าเนื่องจากคุณครูอัดวิดีโอนะคะในการสอนด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะคำที่สะกดนะคะด้วยสระอูกันบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองสะกดคำนะคะที่ผสมด้วยสระอูกันนักเรียนดูคำแรกนะคะบนหน้าจอของคุณครูก่อนนะคะเดี๋ยวเราฝึกอ่านคำในหน้าจอของคุณครูก่อนคำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านว่าดูอ่านักเรียนออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะดูดออูดู อ่ะเก่งมากนะคะต่อมาคำที่สอง คู สะกดว่า คออูคู ต่อมานะคะคำที่สามปู สะกดว่า ปออูปู อ่ะอันนี้เป็นคำง่ายๆนะคะเป็นคำที่เราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะเพราะว่าเป็นคำที่ผสมด้วยสระอูนะคะที่ไม่มีตัวสะกดดังนั้นเวลานักเรียนเห็นคำนี้นักเรียนไม่ต้องสะกดเลยนะคะสามารถอ่านได้เลยเนาะ ต่อมานะคะคำแรกนะคะอ่านว่าปู่อ่ะปู่ สะกดว่า ปออูปูไม้เอกปู่ ต่อมานะคะคำที่สอง ปูน สะกดว่า ปออูนอปูน
กอไก่นั่นเองนะคะ
อ่าต่อมาคำที่สามนะคะ ปลูก สะกดว่า ปอลออูกอปลูก
ไก่ตัวผู้จะมีหงอน
อ่ะคำว่าปลูกตัวนี้นะคะ นักเรียนจะเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ ทั้งหมดสองตัวนะคะ เวลาเขาสะกดนะคะ เขาก็จะสะกดว่าปอลออูนะคะ เป็นคำที่นักเรียนต้องสะกดควบกันนะคะ เป็นตัวพยัญชนะต้นสองตัวเนาะ เวลานักเรียนออกเสียงนะคะ ต้องออกเสียงควบกัน ปอลออูกอปลูกนะคะ อ่าเห็นไหม จะสังเกตเห็นว่าสระอูนะคะ จะอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองเหมือนที่คุณแอดบอกนั่นเองนะคะ และก็ตามด้วยกอไก่กอที่เป็นตัวสะกดในคำนี้นะคะ
เจอเตชินจังเลย
อ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำนะคะ ที่ประสมด้วยสระอูกันอีก อ่านักเรียนคำแรกอ่านตามคุณครูนะคะ งู
ลิงแทน
งออูงู
รออะไรคะ
ต่อมาคำที่สองนะคะ ภู พออูภู คำที่สาม รู รออูรู อ่ะเวลาออกเสียงนะคะ คำที่มีรอเรือนะคะ นักเรียนต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ ฝึกนะลูกนะ รู
รอลิงนั้นตามด้วยอะไร
อ่ะคำที่สี่นะคะ หู หออูหู
ค่ะ
ต่อมาค่ะ ฟู
ตามด้วยใบ
ฟออูฟู
ทำแบบนี้ถูกไหมคะ
อ่ะต่อมานะคะ คำแรกในบรรทัดที่สองนะคะ ปู ปออูปู ไม้เอกปู
ไม่ได้นะคะ
ต่อมาค่ะ อู ออูอู ไม้เอกอู
ไม้นะคะ
คำที่สามนะคะ คู่ คออูคู ไม้เอกคู่
ลูกคือลูก
ต่อมานะคะ
ลูกคืออาการลูก
สู้ ซออูซู ไม้เอกสู้
คือจะอัตราการเร่ง
อ่ะคำว่าสู้คำนี้นะคะ นักเรียนไม่ได้แปลว่าต่อสู้นะลูกนะ แต่ว่าหมายถึงอะไรคะ สู้ซ่าอย่างเงี้ยนะคะ เสียงสู้ซ่านะคะ จะเป็นเสียงมากกว่านะคะ ต่อมาค่ะ สู่
จะเป็นคำว่า
สออูสู ไม้เอกสู่
เต่าแทนด้วยพยัญชนะ
ต่อมาค่ะ บรรทัดที่สามคำแรกนะคะ กู้ กออูกู ไม้โทกู้ อ่า ถัดมานะคะ ตู้ ตออูตู ไม้โทตู้
ตอนเด็กไหมลูก
ต่อมานะคะ บู้ บออูบูไม้โทบู้
ของเราเหมือนเดิม
ต่อมานะคะ อู้ ออูอูไม้โทอู้
ม้าหรือว่าลา
อ่ะคำสุดท้ายนะคะ สู้ สออูสู่ไม้โทสู้
ตัวเล็กนะคะแต่เป็นม้านะคะ
อ่ะบรรทัดที่สี่คำแรกนะคะ ผู้ หออูผูไม้โทผู้ โอเคค่ะ แล้วก็คำที่สองนะคะ รู้
ตอนนี้ให้คนที่ยังไม่ทำเขียน
รออูรูไม้โทรู้ อ่ะ ต่อมานะคะ คำถึงคำว่าอะไรแล้วคะ ถึงคำว่าผู้แล้วใช่ไหมลูก ต่อมานะคะ คำว่ารู้
ยืนขึ้นแล้วกรี๊ด
รออูรูไม้โทรู้
กรี๊ดได้เลยนะคะ
ต่อมานะคะ คำที่สามดูด ดออูดอดูด
ท้ายค่ะอันนี้เป็นเขาเรียก
ถัดมาค่ะ สูตร สออูดอสูตร
ฝาชีเหรอ
ต่อมานะคะ ฝูงหมู่
ฝาบ้าน
ฝออูงอฝูง
หม้อนั่นเอง
หอมออูหมู ไม้เอกหมู่ ฝูงหมู่ ต่อมานะคะ คำสุดท้าย ครู คอรออูภู
ว่าให้เด็ก
โอเคค่ะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะคะ คำแรก ครู คอรออูครู คำที่สองค่ะ หอนออูหนู หนู ต่อมานะคะ คำที่สาม ปลูก ปอรออูกอปลูก
จิ้งจก
อ่า เห็นไหมคะ คำที่คุณครูพาอ่านนะคะ ก็จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอูทั้งหมดเลยนะคะ นักเรียน บางคำนะคะ ก็จะมีแค่ตัวพยัญชนะต้นนะคะ บางคำก็จะผสมด้วยตัววรรณยุกต์ด้วยนะคะ วรรณยุกต์มีอะไรบ้างลูก มีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานั่นเองนะคะ บางคำนะคะ ก็มีตัวสะกดนะคะ หรือว่าบางคำเนี่ย ก็จะมีตัวพยัญชนะต้นนะคะ ควบกันทั้งสองตัวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างคำที่มีสระอู อ่า หลังจากที่เราอ่านเป็นคำแล้วใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองนะคะอ่านเป็นคำนะคะที่ประกอบด้วยคำสองคำมารวมกันนะคะ หรือว่าจะเป็นประโยคสั้นๆนั่นเอง
คือคำว่า
อ่ะคำแรกนะคะ พันผูก พออะนอพัน
เป็นคำว่าอะไร
ผออูกอผูก พันผูก อ่ะอย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ คำที่สอง ลูกรัก
นะคะ อันนี้จะอยู่
ลออูกอลูก
ด้านล่างนะลูกนะ
รออะกอรัก ลูกรัก
ค่ะเด็กๆเป็นภาพจมูก
ต่อมานะคะ ประโยคที่สามค่ะ เพาะปลูกถูกต้อง
ภาพหูนะคะ
พออเพาะ
เขียนยังไงเอ่ย
ปอลออูกอปลูก ถออูกอถูก ตอองอตองไม้โทต้อง เพาะปลูกถูกต้อง ต่อมานะคะ บรรทัดที่สองคำแรก กระดูก กรออะกระ ดออูกอดูก กระดูก
ไม่ใช่กระจก
ต่อมานะคะ ผูกเชือก ผออูกอผูก ชอเอือกอเชือก ผูกเชือก
คำว่า
ต่อมานะคะ บรรทัดที่สามคำแรก นมบูด
ก็คือคำว่า
นอโอมอนม
ไม้โท
บออูดอบูด ต่อมานะคะ คำที่สอง สูตรคูณ อ่า คำนี้จะเป็นคำที่ยากหน่อยนะคะ นักเรียนเขาจะเขียนนะคะ ไม่ตรงกับตัวสะกดเนาะ เวลาเราสะกดนะคะ สออูตอสูตรนะคะ แล้วก็จะมีตัวรอเรือมานะคะ ตัวรอเรือตัวนี้เราจะไม่ออกเสียงนะคะ นักเรียน คออูนอคูณ สูตรคูณ
น้องเคยเห็นที่ไหน
ต่อมานะคะ ดึงดูด
เคยเห็นที่
ดออึงอดึง ดออูดอดูด ดึงดูด อ่า ต่อมานะคะ คำแรกในบรรทัดที่สี่นะคะ พูดมาก พออูดอพูด มออากอมาก พูดมาก ต่อมานะคะ ลูกสูบ ลออูกอลูก สออูบอสูบ ลูกสูบ คำสุดท้ายนะคะ สู้ผอม
ชนิดเลี้ยงได้บางชนิด
อ่ะ ซอโซ่ออกเสียงอะไรคะ ตัวซอใช่ไหม ซออูบอสู้ ผออมผอม สู้ผอม อ่าโอเคนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการสะกดคำนะคะที่ผสมด้วยสระอูนะคะ หลังจากเราเริ่มฝึกอ่านคำนะคะที่ไม่มีตัวสะกดแล้วนะคะ มันก็จะยากขึ้นเป็นระดับนะคะ นักเรียน จนมาถึงในหน้านี้นะคะ ที่คุณแอด
ครูนะคะบ้าน
พาเด็กๆนะคะ อ่านสะกดคำเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเริ่มเป็นประโยคสั้นๆเนาะแล้วก็บางคำนะคะ ก็อาจจะมีตัวสะกดนะคะ เพิ่มเข้ามานั่นเอง
ใครอยากได้
อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะ เดี๋ยวมาฝึกอ่านประโยคกันอีกสักประมาณ
ตลาดสดวิ่ง
สี่ประโยคนะคะ เดี๋ยวคุณอาจะให้ทำแบบฝึกหัดเนาะ
อันต่อไป
อ่าวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนจะเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะอ่านออกเสียงเยอะนะคะ และก็ จะเขียนเยอะเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณครูให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเนี่ย นักเรียนต้อง ขยับปากแล้วก็ออกเสียงตามด้วยนะลูกนะ นักเรียนจะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ประโยคที่ผสมด้วยสระอูนะคะ ประโยคแรกเลยด้านบนนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย น้องดูโทรทัศน์ น้องดูโทรทัศน์ อ่ะต่อมานะคะ ประโยคที่สอง ปูช่วยแม่ถูบ้าน อ่ะออกเสียงตามด้วยนะคะ อันนี้จะอยู่บนหน้าจอนะลูกนะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนจะไม่มีนะคะ ต่อมา คุณครูสอนบวกเลข เห็นไหมคะว่าคำจะเริ่มยากขึ้นนะคะ เช่นคำว่าเลขเห็นไหมคะ อ่ะเขาจะใช้ตัวขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ บางคนสะกดไม่เป็นนักเรียนก็จะอ่านคำนี้ไม่ได้เลยนะคะ ต่อมา ปลาทูหน้าตามูทู่ เห็นไหมคะปลาทูหน้าตามูทู่คืออะไรคำว่ามูทู่คืออะไรคะ หน้าบูดนั่นเองนะคะปลาทูไม่ยิ้มนะคะปลาทูจะมีหน้าเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ นักเรียน หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะพาอ่านประโยคนะคะ ที่มีสระอูผสมนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ อ่านักเรียนนะคะ ดูที่หน้าที่ ยี่สิบแปด ได้เลย เปิดหรือยังคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ มีเลขอะไรบ้าง มีเลขสองไทยกับเลขแปดไทย เปิดไปหรือยังคะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ข้อสองใหญ่ด้านบนนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เติมสระอูแล้วฝึกอ่านคำ ให้นักเรียนนะคะ เติมสระอูแล้วฝึกอ่านคำ อันนี้คุณครูต้องทำให้ดูไหมคะ นักเรียนสามารถเติมเองได้เลยไหมลูก อ่านักเรียนสามารถเติมเองได้เลยนะคะ มีรูปภาพมาให้นักเรียนทั้งหมดหกรูปนะคะ นักเรียนเติมสระอูลงไปให้เขานะคะ ทุกรูปภาพเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเติมเสร็จแล้วคุณแม่จะพานักเรียนอ่านนะคะ ว่าแต่ละคำเนี่ยอ่านว่ายังไงนะคะ อ่าเติมไปก่อนได้เลยลูก มีบรรทัดมาให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนแค่เขียนสระอูนะคะ เติมลงไปให้เขาเท่านั้นเอง
นั่นเอง
ใครเขียนสระอูไม่เป็นไหมคะ นี่ไงสระอู
ถูกนะ
เขียนสวยๆนะคะ วิชาภาษาไทยต้องเขียนสวยๆ
เดี๋ยวเขาจะกินตุนให้เต็ม
เดี๋ยวถ้าเราไม่เสร็จนะคะ เราจะไปต่อกันที่ในคาบการบ้านนะคะ วันนี้คุณแม่จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งหมด
เขากินตุนไปไว้
สองหน้านะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเนาะ ในเรื่องของสระอูนะคะ
เขากินน้ำเขาก็สะสมไว้
ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณแม่จะให้นักเรียนนะคะ เรียนเรื่องวรรณคดีและก็วรรณกรรมนะคะ เด็กๆ ซึ่งในเรื่องของสระนะคะ เราจะแบ่งไปเรียนนะคะใน
กิน
เทอมที่สองด้วยนะคะ เราไม่ได้เรียนเทอมแรกจนหมดครบทุกสระนะลูกนะ นะคะ เราจะแบ่งนะคะเป็นอย่างละครึ่งนะคะ เรียนทั้งเทอมหนึ่งแล้วก็เรียนทั้งเทอมสองด้วยนะคะ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณแอจะขึ้นในเรื่องของวรรณคดีนะคะ แล้วก็วรรณกรรม ซึ่งจะอยู่ในหน้าท้ายๆเลยนะคะ ของเล่มแบบฝึกหัดของเราเนาะ
นอกเรื่องยาวมาก
อ่ะ เติมเสร็จหรือยังเอ่ย
อ่ะต่อไปค่ะคุณลูกค่ะ
ถ้าเติมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะ ออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระอูกัน คำแรกนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณแนทเลยนะคะ รูปภาพ
ให้นักเรียนวาดตามเส้น
คำที่สอง คุณปู่
ในคอมดูซิว่า
คำที่สาม คุณครู
ในคอมดู
ต่อมานะคะ คำแรกด้านล่างนะคะ ธูปเทียน เห็นไหมคะ คำจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อมา ปลาทู
เขียน
ภาพสุดท้ายนะคะ คูณหาร อ่าไหนใครไม่ออกเสียงตามคุณครูบ้างเอ่ย
อนุญาตให้ไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ คนที่เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยังคะ
อนุญาตให้ไปทำธุระส่วนตัวได้ เดี๋ยวกลับมา
โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วแบบฝึกหัดเรานะคะ ด้านล่างเดี๋ยวเราจะต่อกันในชั่วโมงการบ้านนะคะ